ชาวราศีมังกรทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ภายในช่วงของเดือนเมษายนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการงานชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีงานโดดเด่นและจะมีงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกมากมายตัวของท่านนั้นนับว่าในช่วงของเดือนเมษายนโชคลาภนั้นก็ จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างในช่วงของวันที่สิบห้าของเดือนมกราคมไปจนถึงวันที่สิบสองของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ชาวราศีมังกรถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามาฟัง ดวงชะตาของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างแต่ถ้าหากว่า ท่านใดที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดที่แน่นอนแต่ท่านรู้ว่าท่านเกิดอยู่ในราศีมังกรก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของ การงานการทำมาหากินนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีจุดเด่นที่ดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางท่านที่เคยว่างงานหรือว่าเคยตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆนับว่าโอกาสทองนั้นเข้ามาเกยกับตัวของท่านแล้วในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวก็แล้วแต่จะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานบางสิ่งบางอย่างนั้นทำยาก แต่ท่านก็สามารถทำได้ทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงและจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปงานที่ท่านทำย่อมจะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียง บางคนนั้นไปรับจ้างก่อสร้างต่างๆอันนี้ก็ถือว่าฝีไม้ลายมือของท่านนั้นดีท่านทำอะไรหยิบจับอะไร ก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในเรื่องของการงานนั้น บางที่บางท่านนั้นก็ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นไปในทางที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภนำเงินนำทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีการเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็คุ้มค่ากับตัวของท่านท่านเหน็ดเหนื่อยมีหยาดเหงื่อไปแลกแรงงานถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองท่านก็มีดีท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมทำได้ท่านอยากได้ของใหญ่ๆหรือว่าของ แพงๆท่านก็มีโอกาสได้ในช่วงนี้ถือว่างานของท่านที่ทำนั้นเป็นงานที่ดี และเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรจึงทำให้ครอบครัวและฐานะในส่วนตัวของท่านนั้นดีขึ้นบางคนนั้นร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าการทำงานของท่านนั้นมีจุดยืนที่ดีบางคนนั้นก็มีคนนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นขึ้นไปอีกบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีงานเสริมเข้ามาเจ้านายก็จะมีการสนับสนุนและมีการรักใคร่ท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดี และเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จและมีคนเข้ามาติดต่อเอางานมาให้ท่านอีกมากมายบางท่านนั้นได้งานดีและมีชื่อเสียงอีกด้วยทำแล้วตัวท่านนั้นจะโดดเด่นใครเห็นใครชมนิยมยกย่องท่านในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นท่านจะไม่สะดุดท่านจะมีทำอยู่เรื่อยๆงานของท่านนั้นก็จะเดินไปได้ด้วยดี งานที่ท่านทำนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นจะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไปอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองนั่นก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมได้อีกเช่นเดียวกันผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีมังกรจะมีการสะดุดในเรื่องของการงานการงานในช่วงก่อนนั้นถือว่างานของท่านจะไม่ค่อยดี ชาวราศีมังกรในช่วงก่อนนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรจะไม่ค่อยมีความสำเร็จทำอะไร กับใครก็ไม่ดีโดนเอารัดเอาเปรียบอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะทำงานส่วนรวม หรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงก่อนนั้นจะมีคนคอยติคอยขัดหรือมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าในเรื่องของการงานไม่ดีบางคนนั้นไม่มีงานทำว่างงานเป็นเดือนๆก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีมังกรนั้น ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวอย่างมากมายต่อตากต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนเมษายน ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะขยับฟื้นคืนดีจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องของการงาน อีกเช่นเดียวกันงานของท่านที่ทำนั้นจะมีความโดดเด่นอีก และจะมีชื่อเสียงเลื่องลือในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านขยันท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำให้ตัวท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะมีดวงดาว ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นก็คือวันที่หนึ่งของ เดือนเมษายนนั้นจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร มีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอย่างมากมายในช่วงนี้งานของท่านทำแล้วจะมีคนให้การสนับสนุนอีกมากมายไม่ว่าท่านจะลงทุนหรือท่านจะทำการค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายไม่ว่าท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายท่านลงทุนไปแล้วก็จะไม่มีการไม่มีคำว่าขาดทุนท่านจะมีแต่กำไรกำไร ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้เงินทองก็จะวิ่งเข้ามา หาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นที่เคยยากจนต่อจากนี้ไปก็จะร่ำรวย มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของ การเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านทั้งนั้นเรามาดูในด้านของอุปนิสัยใจคอของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรว่าเป็นอย่างไรนิสัยใจคอของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนั้นท่านเป็นคนใจดีเป็นคนเรียบร้อย พูดจาดีคบง่ายทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงท่านเป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือสังคมอีกด้วยชาวราศีมังกรนั้นท่านเป็นคนใจดีชอบทำอะไรก็ช่วยเหลือคนอยู่ตลอดไม่ว่าจะทำงานหนักหรืองานเบาหรืองานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรทำอะไรก็ทำจริงๆในช่วงนี้จึงมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร กันมากมายในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นท่านจะทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วชาวราศีมังกรท่านเป็นคนที่มีคน ยกย่องท่านมากมายท่านเป็นคนเรียบร้อย พูดจาดีนิสัยดีมีความช่วยเหลือโอบอ้อมอารีใครมีทุกข์มีร้อนก็มาติดต่อท่านได้ถ้าหากว่าท่านอยู่ท่านก็จะช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าท่านจะลำบากแค่ไหนก็มีความช่วยเหลือกันได้ท่านก็จะช่วยในช่วงนี้ถือว่าท่านไม่เคยรังเกียจรังกลใครและไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครชาวราศีมังกรนั้นเป็นคน ที่เรียกว่าใจดีใจบุญสุนทานอีกด้วยจึงทำให้มีคนรักใคร่ท่านอีกมากมายท่านจะไปเหนือไปใต้ก็เปรียบเสมือนว่าท่านมีเสน่ห์มีคนให้เกียรติมีคนนิยมยกย่องท่านอีกมากมายในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรสักอย่างสองอย่างในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จท่านจงรีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้ความพร้อมก็จะมีความดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนเมษา ของวันที่สิบเอ็ดนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ชาวราศีมังกรก็จะได้รับกับสิ่งดีๆอีกเช่นเดียวกันในเมื่อดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงชาวราศีมังกรก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันแต่ชาวราศีมังกรนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีในช่วงนี้ดวงของท่านจะพลิกจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีต่อไปในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีกับชาวราศีมังกรทั้งนั้นในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองนั้นเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอันนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาเลขนั้นก็ไม่ใช่ไปหาที่ไหนเลขใกล้ๆตัวของท่านนั้นก็จะเกิดส่งผลให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอาทิเช่น เลขประจำตัวหรือว่าเลข เลขของทะเบียนบ้านทะเบียนรถอันนี้ท่านลองดูก็ได้บางคนก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยอย่างมากมายดวงท่านนั้นชาวราศีมังกรได้เปิดแล้วเจ้าที่เจ้าทางให้มีการสนับสนุนท่านในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีจะมีความแข็งแกร่งภูมิต้านทานนั่นจะดีจะไม่ค่อยมีโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนสำหรับท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีกำลังกำลัง ที่ดีทำงานมีความแข็งแกร่งนอกเสียจากคนที่สูงอายุอันนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยขึ้นได้บ้างเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะ โรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้เฒ่าชะแลแก่ชราท่านระวังโรคเก่าๆโรคประจำตัว อาจจะมีเกิดขึ้นมาเบียดเบียนกับท่านได้ท่านระวังไว้บางทีบางครั้งอาจจะต้องไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอบ่อยครั้งหน่อยสำหรับท่านที่สูงอายุ ในเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ก็ให้ท่านระวังในช่วงของก่อนถึงสงกรานต์ท่านจะทำอะไรท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีไม่ว่าท่านจะขึ้นเหนือล่องใต้หรือไปทางไหนถ้าหากว่าใช้รถใช้ถนนหรือว่าไปทางเหนือทางใต้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านเดินก็ให้ท่านระวังการลื่นล้มหรืออาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุกับตัวได้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็ย่อมจะเกิดได้แต่ก็เกิดน้อย ในเรื่องของการดูดวงนั้นเราเป็นเพียงชี้แนะแนวทางบางสิ่งบางอย่างก็เกิดบางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้น ย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามไว้และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นจงดลดลบันดาลให้ท่านมีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าท่านคอมเมนต์อะไรเข้ามาก็ขอให้คอมเมนต์ทั้งหลายนั้นจงสะท้อนย้อนกลับไปหาท่าน ถ้าหากว่าท่านคอมเมนต์มาในสิ่งที่ดีก็ขอให้สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลนั้นจงติดตนไปแต่สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ละลายหายไปท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคน ก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนท่านคิดอะไรให้ท่านดังได้ดังใจที่ท่านต้องการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี